หัวใจร้อนซ่อนรัก เจนิสตามือไม้เย็น เมื่อเห็นลีโอนาร์ดอุ้มคนรักเก่าของเขาออกไปจนเอวาที่จับมือเพื่อนรักไว้ปลอบใจต้องบีบแน่นขึ้นอีก ก็เขาไม่สบาย คุณลีโอนาร์ดก็ต้องอยู่เป็นเพื่อน จะปล่อยให้อยู่สองคนแม่ลูกได้ไงล่ะ คิดมาก รอดูพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง เธอบอกแต่ดูเหมือนไม่ค่อยมีสมาธินัก เอวาจึงอาสาเป็นคนขับรถแทนให้และกลัวเพื่อนจะคิดมากจึงนอนค้างเป็นเพื่อน หลังอาบน้ำเสร็จและเตรียมจะเข้านอน เอวาถอนหายใจ เมื่อเห็นเจนิสตามองจ้องโทรศัพท์อยู่ตั้งนาน แต่ไม่กล้าทำอะไรจึงบอก แกอยากโทรแกก็โทรสิ ไม่ได้หรอก ก็เราจะทำให้นางร้ายมันค่อยๆเผยตัวนี่ เผยแล้วล่ะฉันว่า ขามายังดีๆอยู่แท้ๆ แต่พักเดียวก็เป็นลมเป็นแล้งจนคุณลีโอนาร์ดต้องอุ้มออกไปหาหมอ แล้วเนี่ย ทำไมเขาถึงประจวบเหมาะมาทันก็ไม่รู้ ไม่เขาก็ตั้งใจมา เขาคงมาหาลูกมั้ง มันไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกนะ คงโทรตามมามากกว่า แต่คนเป็นลมที่ไหนจะมีสติโทรตามใครมาได้ล่ะ อีกอย่างทำไมลูกเขาไม่ออกมาตามคนไปช่วย เหมือนรอให้มีคนมาถึงก่อนแล้วค่อยเป็นลม เอวาตั้งข้อสังเกตที่ทำให้เจนิสตาน่าเครียด จริงของแก เจนิสตาหยุดมองโทรศัพท์แทบจะทันที แต่พักเดียวก็คว้าโทรศัพท์มาใหม่ แกว่าเขาจะบอกความจริงฉันไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน โอ๊ย แกนี่ย้ำคิดย้ำทำ ตกลงจะโทรหรือไม่โทร ก็กลัวว่าเขาจะเผลอไผลไปกับแฟนเก่าเขานี่ เขานอนด้วยกันจนมีลูกโตแล้ว แกยังจะมาหวงอะไรอีก แค่เคยนอน ไม่ได้นอนอีก เจนิสตาค้อนขวับ เออ เอาที่สบายใจแล้วกัน นอนแล้วนะ เอวาปิดปากหาวแล้วล้มตัวลงนอน ในขณะที่เจนิสตาเอาแต่นั่งจ้องโทรศัพท์ ในสมองจินตนาการมั่วกันไปหมด ถึงเลโอนาร์ดกับแฟนเก่าจะเคยมีอะไรด้วยกัน แต่มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกในตอนที่เขาคบกับเธอ แต่หากโทรไปถามตอนนี้แผนเธอก็จะแตก ทนทนเอาหน่อยแล้วกัน หญิงสาวบอกตัวเองแล้ววางโทรศัพท์ไว้ หักใจล้มตัวลงนอน หลับไปแล้วจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะโทรศัพท์ดังขึ้น นอนหรือยัง แม้เป็นน้ำเสียงที่ห้วนที่สุดเท่าที่เขาเคยพูดกับเธอมา แต่ถึงอย่างนั้นเจนิสตาก็ยังยิ้มออก เพราะมันยังแฝงไว้ด้วยความห่วงใยและบอกว่าเขาไม่เคยลืมเธอ หลับไปแล้วค่ะ ตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์คุณ ดึกแล้วยังไม่นอนเหรอคะ ยัง กำลังจะนอน แต่ผมมีเรื่องจะบอก ชายหนุ่มบอก หญิงสาวกลั้นใจฟัง กลัวเขาจะสารภาพเรื่องเขากลับไปมีอะไรกับแฟนเก่า เรื่องอะไรคะ ผมอยู่ที่บ้านวาเนซ่า เธอเป็นลม อดัมโทรตามผมมา ท่าทางเขาดูไม่ค่อยดี ผมก็เลยยังไม่ได้กลับบ้าน ชายหนุ่มบอกทำให้เจนิสตากัดฟันกรอดที่แท้ก็โทรตามเขามานี่เอง คนเป็นลมที่ไหนจะให้ลูกโทรหาคนที่อยู่ไกล ไปเรียกคนมาช่วยจะไม่ดีกว่าหรอ หญิงสาวสรุปในใจแล้วว่าวาเนซ่าต้องการเลโอนาร์ดกลับไปเพื่อตัวเอง ไม่ได้ต้องการยื้อตัวเขาไว้ให้ลูกชายอย่างเดียวแน่ๆ และต้องมีใครสักคนหนุนหลัง ไม่แน่ก็อาจจะเป็นโมริสา เฝ้าไข้อย่างเดียวใช่ไหมคะ ดูเหมือนนี่จะเป็นครั้งแรกที่วันนี้ลีโอนาร์ดหัวเราะออกมาได้ นับตั้งแต่หัวเสียเรื่องเธอกับเอเดนวันนั้น แถมเธอยังขอเลื่อนการแต่งงานออกไปอีก เริ่มหวงเหรอ หวงได้ไหมล่ะคะ ถ้าหวงทำไมจะต้องเลื่อนการแต่งงาน เจนิสตาเกือบจะพลั้งปากว่าเธอเปลี่ยนใจไม่เลื่อนแล้ว แต่ก็ยั้งเอาไว้ทัน เอาตามนี้แหละค่ะ ถ้ามีคนถามคุณก็บอกเขาไปว่าเรามีปัญหานิดหน่อยก็เลยเลื่อนออกไป จะได้ไม่มีใครมาซักไซมากไงคะ คุณนี่เข้าใจยากจริงๆ อย่าถามฉันเลยนะคะว่าเลื่อนทำไม ถึงเวลาฉันจะบอกคุณเป็นคนแรก แต่รับรองค่ะว่ายังไงงานแต่งงานต้องได้เกิดขึ้นแน่ ขอแค่คุณไม่เปลี่ยนใจไปก่อนเท่านั้น คุณก็รู้ว่าผมไม่มีวันเปลี่ยนใจ แค่นี้แหละค่ะที่ฉันต้องการ เฝ้าไข้แฟนเก่าคุณให้ดีๆนะคะ แล้วอย่าให้มีใครมาก่อควันไฟในถ่านเก่าๆขึ้นมาใหม่เด็ดขาด ไม่งั้นฉันเอาตาย หญิงสาวคุยกับเขาต่ออีกสองสามเรื่องจึงวางสาย คราวนี้เธอหลับสนิท เพราะไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องกังวลเหมือนเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อน วาเนซ่าพอใจที่รู้จากลีโอนาร์ดว่างานแต่งงานถูกเลื่อนออกไปตามคำร้องของเธอ หญิงสาวส่งอดัมเข้านอนไปแล้วจึงออกมา ในมือคืออัลบั้มรูปของลูกชายนับตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตอนนี้ ของลูกค่ะ ชายหนุ่มรับมาเปิดดู ใบหน้าเขาเคร่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีเสียงคนข้างๆกดดันอยู่ลึกๆ อดัมไม่เคยมีพ่อดูแล รู้ไหมคะ ขนาดแกคิดว่าคุณเป็นแค่เพื่อนฉัน แกยังพูดถึงคุณไม่หยุด บอกว่าคุณใจดี ถ้าคุณเป็นพ่อของแกได้ก็คงจะดี ลีโอนาร์ดคะ วาเนซ่าดึงรูปหนึ่งออกมาจากอัลบั้ม เป็นรูปเขาและเธอยังคบกัน ฉันเห็นรูปนี้ทีไรน้ำตาก็ไหลทุกที ฉันคิดถึงคุณมาก รู้ไหมคะ ขอบคุณที่ยังคิดถึงกัน ฉันมาช้าไปใช่ไหมคะ ถ้าฉันมาเร็วกว่านี้อีกนิด คุณก็คงไม่รักคนอื่น ไม่หรอก ในใจของผมมีผู้หญิงคนหนึ่งแทรกอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าถ้าวันนั้นคุณไม่ออกไปจากชีวิตผม ผมก็คงไม่ได้ตามหาเขาจนเจอ เธอเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาจังเลยนะคะ ที่ได้หัวใจผู้ชายอย่างคุณไปครอง ฉันมันโง่เองที่คิดอะไรงี่เง่าจนทิ้งผู้ชายดีๆอย่างคุณไป วาเนซ่าโผล่เข้ากอดรัดตัวอดีตคนรักไว้ พอเธอเข้ามาใกล้ขนาดนี้ เขาจึงรู้ว่าเธอดื่มเหล้ามาและคงมากพอที่จะกล้าทำอะไรแบบนี้ได้ คุณดื่มมาเหรอ คุณไม่สบายไม่ใช่เหรอวาเนสซ่า ฉันเครียดค่ะ ก็เลยดื่มมานิดหน่อย ฉันอยากอยู่กับคุณ อยากรำลึกความหลังของเราอีกครั้ง แค่สักครั้งให้ฉันหายคิดถึงคุณ หญิงสาวตรงเข้ารุก บดเบียดทั้งปากทั้งจมูกมาบนซอกคอลีโอนาร์ด มือไม้ก็สเปะสปะไปตามตัวเขา เธอคบหากับเขามาหลายปี มีเหรอจะไม่รู้ว่าจุดไหนที่ทำให้ผู้ชายอย่างเขาหวั่นไหว ลีโอนาร์ดเบี่ยงตัวหลบ พยายามผลักเธอออกไป แต่หญิงสาวก็โถมมาหาทั้งตัว ร้องไห้อ้อนวอน ฉันรักคุณ ฉันแค่อยากเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ด้วยกันเท่านั้นน่ะ หญิงสาวบอก เงยใบหน้าเปื้อนน้ำตาขึ้นมองเขา ความทรงจำเก่าๆเมื่อสิบปีก่อนผุดพรายในหัวของลีโอนาร์ด เขานิ่งงันไป หญิงสาวจึงถือโอกาสแนบปากลงมา มือไม้ลูบไล้ไปทั่วตัวเขา พอใจที่เห็นชายหนุ่มไม่ได้ขัดขืนเหมือนตอนแรก
เจนิสตาอารมณ์ดี วันนี้เป็นวันหยุด เธอจึงชวนเอวา ออกไปหาอะไรกินข้างนอก และออกไปสังเกตการบ้านของวาเนสซ่าต่อ ตอนขึ้นรถขับออกไปเอวากระเซ้า หวังว่าแฟนแกคงออกมาแล้วนะยะ อย่าพูดให้ใจเสีย เสียงเตือนข้อความของเธอดังขึ้น หญิงสาวจึงควานหากระเป๋ามา เอวาที่นั่งอยู่ข้างๆ จึงหยิบโทรศัพท์ออกมาให้ แต่มือปัดไปเปิดจอภาพที่มีคนส่งข้อความเข้ามา เอวาหน้าซีด หันขวับมาจ้องหน้าเพื่อน ใครส่งอะไรมา เอามาสิ เออ อะไร เจนิสตาเลิกคิ้ว เมื่อเห็นท่าทางแปลกๆของเพื่อน จึงจอดรถไว้ข้างทางแล้วแย่งโทรศัพท์มาดู ภาพของลีโอนาร์ดกายกอดกับคนรักเก่าบนโซฟา มีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว พร้อมทั้งข้อความที่คนส่งพิมพ์มา ขอครอบครัวของเราคืนเถอะนะคะคุณเจนิสตา หญิงสาวขบกรามแน่น เกือบจะเขวี้ยงโทรศัพท์ออกนอกรถ แต่เปลี่ยนใจ เพราะโทรศัพท์เครื่องนี้ซื้อมาแพง เธอมองรูปซ้ำไปซ้ำมาจนเอวาต้องดึงมา จะดูนานๆทำไมเล่า เจ็บใจเปล่าๆ เขาจงใจ เขาจงใจส่งรูปนี้มาให้ฉัน แล้วแกจะเอายังไง นิ่งไปก่อน หญิงสาวบอกอย่างมีสติ ไม่ฟูมฟายอย่างที่เอวานึกกลัว เป็นเธอคงแจ้นไปอาละวาดทั้งคู่กันซะเดี๋ยวนี้ ไหวนะ ไหวสิ ฉันเชื่อใจคุณเลโอนาร์ด เขาไม่นอกใจฉันหรอก ฉันว่าเป็นการสร้างสถานการณ์มากกว่า เพราะเขาถ่ายรูปมาซะชัดแจ๋วเหมือนตั้งกล้องเอาไว้ล่วงหน้าแบบเนี้ย แต่ว่ารูปมัน แกอย่าพูดให้ฉันใจเสีย เจนิสตาหยิกต้นแขนเพื่อนรักที่ห่อปากด้วยความเจ็บ แล้วแกจะเอายังไงกับข้อความหน้าด้านมาขอผัวคืนนั่นน่ะ กล้าขอก็กล้าให้ เฮ้ย เอวาตกใจในขณะที่เจนิสตายิ้มร้าย หยิบโทรศัพท์มาพิมพ์ข้อความตอบกลับ พร้อมสติกเกอร์รูปการ์ตูนผู้หญิงซบใบหน้าลงกับหัวเข่าร้องไห้ ถ้าเขาต้องการอย่างนั้น ฉันก็จะคืน ลีโอนาร์ดปล่อยให้น้ำจากฝักบัวตกมารดใบหน้าตัวเองอยู่นานครู่หนึ่งจึงสะบัดเส้นผม ให้หยดน้ำหลุดออกสีหน้าเขาเคร่งเครียดเมื่อคว้าผ้าเช็ดตัวมาพันกายและดึงผ้าขนหนูมาซับผม เขาเพิ่งกลับมาถึงบ้านตัวเองหลังนอนค้างบ้านวาเนซ่าแต่จะเรียกว่านอนค้างก็คงไม่ถูกเพราะเขากับเธอไม่ได้นอนกันเลยทั้งคืน ชายหนุ่มถอนหายใจเมื่อคืนนี้เขาเกือบจะพลาดพลั้งไปกับวาเนซ่าแล้วเพราะไอ้น้ำตาของเธอและรูปความผูกพันเก่าๆนั่นแท้ๆเลย พอคิดมาถึงตรงนี้สีหน้าของลีโอนาร์ดก็รู้สึกผิดขึ้นมาอีก ในตอนที่หญิงสาวเข้ามานัวเนียลูบไล้และล้วงลึกเข้าไปในกางเกงเขาดึงมือเธอออกแต่เธอยิ่งกำส่วนนั้นของเขาแน่นแล้วยังดันตัวเขาให้นอนลงแล้วขึ้นคร่อม เขาทั้งห้ามทั้งต่อว่าแต่หญิงสาวก็ยังดึงดันจนเขาต้องใช้วิธีสุดท้ายถีบ ไม่ผิดหรอก เขาถีบเธอออกไปจากตัวไม่ทำอย่างนั้นก็คงจะไม่ได้ขู่ก็แล้วผลักก็แล้วขอร้องก็แล้วแต่วาเนสซ่าก็ยังดึงดันเขาโทษว่าเป็นเพราะเหล้าที่เธอดื่มแน่ๆถึงทำให้เธอบ้าคลั่งมาปล้ำผู้ชายอย่างนี้ พอกระเด็นตกโซฟานั่นแหละวาเนสซ่าถึงหายบ้า หลังจากที่เขาประคองเธอขึ้นมาแล้วตบไปที่หน้าเบาๆเพื่อเรียกสติ หญิงสาวก็เอาแต่กล่าวโทษหาว่าเขารังเกียจ เขาอธิบายแล้วอธิบายอีกว่าไม่ได้รังเกียจเลยเพียงแต่เขานอนกับใครที่ไม่ใช่เจนิสตาไม่ได้ เมื่ออาบน้ำเสร็จเขาโทรหาเจนิสตาแต่หญิงสาวไม่ยอมรับสายจึงส่งข้อความบอกไปว่าเขาจะไปรับเธอไปเที่ยวด้วยกันส่วนเจนิสตานั้นแม้บอกว่าเชื่อใจเขาแต่ก็ยังไม่มีอารมณ์จะรับสายเธอกับเอวาเข้ามานั่งร้านกาแฟร้านเดิมไม่มีอะไรผิดปกติที่บ้านหลังนั้น มีเพียงอดัมออกไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนตามเดิม หวังว่าคงไม่เป็นลมเรียกร้องให้แฟนแกมาหาอีกนะ คุณลีโอนาร์ดเขาไม่โง่หรอกนะ คืนเป็นลมบ่อยๆเขาก็รู้ทันเองแหละว่ามารยา เจนิสตาดึงแก้วกาแฟมาดื่มตามองจ้องบ้านของวาเนสซ่าไม่กระพริบ แต่ดูท่าจะเสียเวลาเปล่า วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วแกรับโทรศัพท์คุณลีโอนาร์ดได้แล้วหรอมั้งโทรมาตั้งหลายหน เอวาบอกหญิงสาวจึงเพิ่งนึกขึ้นมาได้เปิดดูข้อความที่เขาส่งมา เขาจะไปรับฉันที่คอนโดถ้าไม่เจอมีหวังกินรังแตนอีกแน่ งั้นก็รีบไป หญิงสาวพยักหน้าแล้วชวนเอวาขึ้นรถกลับไปเธอแวะส่งเอวาก่อนแล้วเลยกลับคอนโดมิเนียมแต่ไปถึงกลับไม่พบเขา มีเพียงโน้ตสั้นๆติดบนโต๊ะทำงานว่า ผมมาหาคุณแล้วไม่เจอโทรไปก็ไม่รับงอนอะไรอีกหรือเปล่าถ้ามาแล้วโทรกลับด้วย เจนิสตาโทรกลับเขาทันทีแต่เป็นตอนที่ลีโอนาร์ดแวะกลับมาเอาของที่คอนโดมิเนียมหรูส่วนตัวของเขา และไม่ได้หยิบโทรศัพท์ออกมาจากรถ เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็มุนคิ้วเมื่อได้กลิ่นน้ำหอมจางๆเหมือนมีคนเข้ามาในนี้ ใครเซนิสตาเหรอ เจน คุณอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ไม่เห็นบอกผมก่อน ชายหนุ่มส่งเสียงถามด้วยความแปลกใจ เขาจำได้ว่าเพิ่งให้คีย์การ์ดสำรองกับมากกี้ไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ เพราะฝ่ายนั้นชอบเข้าไปหาเขาที่ทำงานและขอกลับพร้อมกัน แต่เขากลัวน้องเบื่อจึงให้คีย์การ์ดมาเพื่อให้มานอนรอแทน ไม่ได้ให้เจนิสตาไว้แน่ๆ แต่มากกี้ไม่เคยใช้น้ำหอมเพราะไม่ชอบ แล้วจะเป็นน้ำหอมของใครไปได้นอกจากเจนิสตา ชายหนุ่มเดินลึกไปถึงห้องนอน เห็นคนนอนอยู่บนเตียง คลุมผ้าถึงหัว เครื่องปรับอากาศกำลังเย็นฉ่ำจนเขาเองยังรู้สึกหนาว ผมของเธอด้านหนึ่งที่ผ้าห่มปิดไม่มิดยาวเลยไหล เขาจึงมั่นใจว่าไม่ใช่มากกี้ จึงขยับมานอนข้างๆ แล้วสวมกอดอีกฝ่ายเอาไว้ เข้ามารอที่นี่ก็น่าจะส่งข้อความบอกผม แล้วนี่เอาคีย์การ์ดมาจากมากกี้เหรอ ชายหนุ่มสอดแขนเข้าไปในผ้า กอดรัดร่างนั้น